ครับสวัสดีครับวันนี้พาไปเบิ่งรถไถครับ เอาไว้นั่นแหละสิ้นเดือนนั่นแหละให้มันแห้งสักนิดนึงก่อน ครับ เบิ่งรถไถครับวันนี้ว่านเขาครับนี่ มาวานเขาครับรถไถนะครับ KUBOTA นะครับ L5018 นะครับ เบิ่งครับวันนี้โอ้แดดฮ้อนแห้งครับพี่น้องเอ้ยว่านเขา ไอคลิปก็มาถ่ายอยู่นี่แหละครับในโฮมเอา นะครับ ทางคนกับลง บรรยากาศทุ่งนาครับบรรยากาศทุ่งนา ครับถึงฤดูกาลแล้วนะครับว่านเขา เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง รถไถนา KUBOTA L5018 นะครับ นี่ก็เบิ่งไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งสำหรับรถไถนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ในช่องของสุภานะครับ ผมก็สิ ไปเรื่อยๆแล้วครับลงไป นะครับ ครับ นะครับไถนาวานนะครับวาน แต่ก่อนอยู่บ้านก็มีแต่ ดำเบาครับสมือวานแป๊บเดียวก็แล้วนะครับ ลงรถไถกัน แต่ปัญหาไอ้นี่ก็ เวลาไถนาครับนกเอี้ยงนะครับชอบมากนะครับ เอี้ยงนกเอี้ยงเลี้ยงตัวเท้า ครับ ทัน อันนี้กันไถเวลาวานครับคือไถกบแล้วครับทีนี้นะครับ ตอนไถ นั่นเขาก็ไถเปิดไว้นะครับเปิดตากหญ้านะครับให้มันตายนะครับ อันนี้มานี่ก็รอบนี้ก็ไถกบครับว่านเขาแล้วก็ไถกบ ชีวิตเกษตรกรชาวนาครับ ราคาเขาก็ตกต่ำพี่น้องเอ้ย ล่าลงทุนก็หลายนะครับ เพราะสมือเฮ็ด หน้านี่เฮ็ดมือเดียวสองมือแล้วนะครับ มีแต่การลงทุนนะครับ ก็คือสมัยปู่ย่าตายายนะครับเฮ็ด ในเฮ็ดหน้านี่ครับ ไถงัวนะครับหว่านกล้าดำเอานะครับ เทื่อสิเลี้ยวนู่นละครับออกเกือบออกพรรษาพุ่นละครับ ออกพรรษาบางคนยังดำหน้าบ่ทันแล้วอยู่นะครับทุกมื้อนี้ก็ เดือนนี้ก็ เกือบแล้วหมดแล้วครับนี่ นะครับ มิถุนากรกฎาปลายกรกฎานี่ก็น่าที่แล้วนะครับแถวนี้นะครับเป็นหน้าวานนะครับ เป็นหน้าดำพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วผมลงทุนไป 20,000 กว่านะครับ ขายเขาได้ 20,000 ได้กำไรอยู่500กว่าบาทครับปีหนึ่งนะครับ ก็เลยกำลังสิหันมาเฮ็ดลองเฮ็ดหน้าผสมผสานดูครับ ว่าสิเป็นจังไดเนาะ กำลังศึกษานะครับเรียนรู้อยู่ เบิ่งรถไถกันไปก่อนครับ อ้าว ครับ ได้ลงทุนเฮ็ดใหม่ครับหน้านะครับต้องเฮ็ดหน้าส่วนผสมนะครับ ถึงจะมีรายได้ตลอดปีนะครับมารอเฮ็ดหน้าปีเดียวนะครับเที่ยวเดียว นะครับมันก็บ่ได้ ถึงสิมีทุนมีหยังนะครับ ขาดทุนก็หลาย นี่นะครับทุ่งนานะครับวันนี้บรรยากาศนะครับด้าบ้านเขา นะครับ อีกแป๊บนึงก็จะเป็นทุ่งสีเขียว นะครับ โอ้ แดดร้อนอีกมดกัดอีก นะครับ L L L ครับผม การตีดินออกครับของKUBOTAครับ ว่างผานไถนะครับพลิกปั๊บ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 เลย ครับ KUBOTA...L5018 นะครับตัวนี้ กี่ก็เห็นในโครงการนะครับKUBOTAสู่โควิดนะครับ ให้ส่งเป็นปีครับปีละ 70,000 วะนะครับ ของKUBOTAนะครับ บ่ต้องว่างดาวครับเอามาใส่เลย งานวานเขาครับพี่น้อง แดดก็แดดนะครับ มา ดูเบิ่งตอนดินพลิกครับ มันจะเป็นมา ครับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ครับชอบก็กดไลค์กดแชร์นะมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม